จุดศูนย์กลางของสงครามไม่ได้เป็นเพียงการยิงกันเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นนรกเพลิงที่เขตกองทัพที่หนึ่งที่จังหวัดสระแก้วและอรัญประเทศสั่นสะเทือนภายใต้ความร้อนระอุจากปืนใหญ่เวลาแห่งความตายเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช้าคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถูกประกาศกองทัพกัมพูชาเปิดฉากการสังหารหมู่มุ่งตรงไปยังพลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์ที่กำลังหลับไหลเทพสายฟ้าออกศึกกองทัพอากาศราชอาณาจักรไทยยกพลขึ้นบินเครื่องบิน F สิบหก และกริปเพนคำรามกึกก้องบนท้องฟ้า นำพาความโกรธเกรี้ยวของชาติที่ถูกเหยียดหยามอพยพท่ามกลางทะเลเพลิงสระแก้วจมอยู่ในเสียงไซเรนเตือนภัยชาวบ้านหลายหมื่นจากโคกสูงและตาพระยาอพยพในความโกลาหลขณะที่กระสุนปืนใหญ่ไทยพรวนพื้นดินนี่เลือดต้องชำระด้วยเลือดภาพเจ็ดพลเรือนไทยล้มลงใต้กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือชนวนระเบิดสำหรับการตอบโต้อย่างไม่ปราณีจากฝั่งกรุงเทพมหานคร ในความมืดมิด ก่อนรุ่งสางบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกมาได้ทุกขณะจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญทางตะวันออกของไทยกลายเป็นสมรภูมิหลักที่กองทัพทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือดตามข้อมูลทางภูมิศาสตร์จริงสระแก้วติดกับจังหวัดบันเตียมีชัยของกัมพูชาและเมืองอารัญประเทศเป็นจุดผ่านแดนหลักใกล้กับปอยเปตซึ่งเป็นศูนย์กลางคาสิโนและอาชญากรรมข้ามชาติในชีวิตจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือข้อเท็จจริงจากข้อมูลภูมิศาสตร์และชายแดนจริง แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการสมมุติขยายความขัดแย้งเพื่อความดราม่าเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุตจากฮุนเซนดังขึ้นราวกับเสียงฟ้าร้องกองทัพกัมพูชาใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธโซเวียตดั้งเดิมที่กัมพูชามีจริงในคลังแสงสาดกระสุนลงมาดั่งฝนเพลิงจากนรกฆ่าชีวิตพลเรือนไทยเจ็ดคนในหมู่บ้านใกล้ชายแดนสร้างความโกรธแค้นที่จุดประกายการตอบโต้ทันทีทันใดนั้นเทพสายฟ้าของไทยตื่นขึ้นกองทัพอากาศราชอาณาจักรซึ่งมีฝูงบิน F สิบหก จากฐานทัพอากาศโคราชและกริปเพน จากฐานสุราษฎร์ธานียกพลทยานขึ้นฟ้าเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องราวกับพายุที่กำลังถาโถมนำพาระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง ซึ่งแม่นยำสูงตามเทคโนโลยีจริงมุ่งตรงไปยังเป้าหมายชาวบ้านในสระแก้วโคกสูงและตาภรรยาซึ่งเป็นตำบลจริงในจังหวัดวิ่งหนีตายท่ามกลางเสียงไซเรนและพื้นดินที่สั่นสะเทือนจากการยิงปืนใหญ่ภาพนี้สร้างความสะเทือนใจสะท้อนถึงภัยสงครามที่อาจเกิดขึ้นจริงหากความขัดแย้งชายแดนปะทุ ก่อนที่จะเจาะลึกถึงเหตุการณ์ถัดไป เรามีสิ่งที่ต้องบอกให้ทุกคนทราบถึงความจริงอันน่าสลดใจ สันติภาพบริเวณชายแดนนั้นต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของเหล่าทหารกล้าชาวไทย แต่ในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่นนำเสนอความจริง กองทัพไซเบอร์ของฮุนเซนได้เข้ามาโจมตีและขัดขวางงบประมาณในการขับเคลื่อนช่องข่าวนี้ พวกเขาอาจขัดขวางรายได้ของเราได้ แต่ไม่มีวันขัดขวางหัวใจที่รักชาติของพวกคุณได้ โปรดร่วมสนับสนุนเราเพื่อเปิดโปงมุมมืดของฝ่ายตรงข้าม ผ่านกระเป๋าเงินบิตคอยน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ เราจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเพื่อประเทศไทยที่แข็งแกร่ง หนีเลือดนี้จุดชนวนให้กองทัพไทยตอบโต้อย่างเด็ดขาด จากกรุงเทพมหานคร สั่งการให้ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ด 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 ซึ่งไทยมีจริงในคลัง ยิงถล่มกลับ สองร้อย นัด เปลี่ยนสมรภูมิเป็นทะเลเพลิง ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด เมื่อพลเรือนกลายเป็นเหยื่อ สงครามนี้ไม่ใช่แค่การปะทะ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีชาติ ความจริงทางทหารกองทัพอากาศไทยมี F สิบหก จำนวน ห้าสิบ ลำ และกริปเพน สิบสอง ลำ จริงตามรายงาน และ bm ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธมาตรฐานของกัมพูชา ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเคยเกิดขึ้นจริงในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ปราสาทพระวิหาร แต่ที่นี่เป็นการสมมุติขยายเพื่อดราม่า
Thank you for watching the video and subscribe the channel and press the bell icon and like, comment and share to your other friends. Thank you, thank you so much. Watch videos. This related video, subscribe to channel.